สิบกว่าปีก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นไอซ์สเก็ตนะครับ ต้องนึกถึงที่นี่ Imperial World ลาดพร้าว ซึ่งที่นี่นะครับก็มีลานไอซ์สเก็ตนะครับ ระดับมาตรฐานสากลเลย ซึ่งวัยรุ่นก็มาเล่นกันนะครับ หรือนักกีฬาสเก็ตก็มาซ้อมกันที่นี่นะครับ เพื่อไปแข่งชิงแชมป์ระดับประเทศและระดับโลกนะครับผม ซึ่งก็มีการเปิดคลาสเรียนกันนะครับผม เราไปดูกันสิว่าปัจจุบันเป็นอย่างไร ขึ้นมาถึงแล้วครับชั้น สี่ ซึ่งเป็นชั้นของลานสเก็ตนะครับ ดูเงียบเหงามากเลยนะครับ เงียบเจี๊ยบเลย ไม่มีอะไรเลยครับ วังเวงมากเลย จุดนี้ก็เป็นจุดที่นั่งนะครับ ในตู้ในลานสเก็ตนะครับ ญาตินั่งรอหรือนักกีฬานั่งก่อนจะลงไปเล่นนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ก่อนจะเข้าไป